อายุวัณโณ
นั่งกระเป๋าแกกระเป๋าที่เนี่ยหมอนัดที่เนี่ย หมอนัดบ่
มาวันโนสุขัง
ก็ เช้าวันที่สิบสาม กันยาฝนก็ ตกมาแต่เช้า เมื่อคืนก็ฝนตกหนัก ช่วงดึก ฝนตกใหญ่
Đi chơi Hà Nội hả?
หนังสือทองพระทองหนังสือทองพระทอง
รู้แล้ว
ตาม ที่หลวงพี่ดู ข่าวของกรมอุตุวิทยา ดอกเตอร์วัฒนากันบัว ผู้อำนวยกองพัฒนาอุตุวิทยา ท่านได้วิเคราะห์ลักษณะอากาศ วันที่สิบสาม ว่า อาจจะมีฝนในช่วงเช้า อีสานล่างแนวตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชา พอช่วงค่ำก็จะมีฝนทางภาคใต้ แล้วก็แนวตะเข็บชายแดนไทยพม่า ภาคกลางภาคตะวันออก พอวันที่สิบสี่ ก็จะมีฝนทางภาคใต้ แนวตะเข็บชายแดนไทยพม่า ภาคกลางภาคตะวันออกอีสานล่าง พอช่วงดึก ของวันที่สิบสี่ก็จะมีฝนทางอีสาน และช่วงเช้าวันที่สิบห้ากันยายน ก็จะมีฝนทาง อีสาน ทางอุบล อำนาจเจริญ ศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์โคราช ร้อยเอ็ดยโสคือมีฝนทาง อีสาน ช่วงเช้าวันที่สิบห้า แล้วพอช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกันยาก็มีการ ก่อตัวของพายุ ที่มหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งทิศ ฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ ก็วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กันยายน หย่อมโลหรือพายุดังกล่าวก็จะเคลื่อนตัวมา ฝั่งทะเลจีนใต้ตอนบน ก็คาดว่าวันที่ยี่สิบ สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก หย่อมโลดังกล่าวหรือพายุ ก็จะขึ้นฝั่งที่ เวียดนามตอนกลาง แล้วก็เข้าอีสานฝั่งตะวันออก ทางมุกดาหารนครพนมสกลนคร อำนาจเจริญยโสร้อยเอ็ดคือฝั่งตะวันออก อย่างที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกก็เข้าสู่ประเทศไทย ช่วงค่ำวันที่ยี่สิบหกก็พายุก็จะเคลื่อนตัว ออกไปทางพม่า ก็ คาดว่า อีสานเรา อีสาน ฝั่งตะวันออกอีสานทั้งหมด ภาคกลางภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคใต้เราก็จะได้ฝน ในช่วงพายุดังกล่าว หากเข้าตามโมเดล แบบจำลองของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ก็จะเข้าวันที่ยี่สิบ สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อีสานก็คงจะได้น้ำ ส่วน ส่วนฝั่งที่มีน้ำอยู่แล้วอย่างเช่นภาค ภาคกลางภาคเหนือ ก็น้ำก็คงเพิ่ม ก็อาจจะส่งผลให้มีน้ำมาก มีฝนหนักถึงหนักมากแล้วก็ อาจจะส่งผลให้มีน้ำท่วมนะครับ พายุดังกล่าวเข้าในช่วง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ขออนุโมทนาญาติโยมที่ ทำบุญใส่บาตร และญาติโยมที่ดูคลิป พระ คณะสงฆ์วัดบ้านประอางรับบาตรในช่วงเช้าวันฝนตกวันที่สิบสามกันยายน ก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับ บุญกุศลร่วมกัน ญาติโยมที่ใส่บุญตักบาตรก็ขอให้มีความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงทุกคนทุกท่านขอเจริญพร ก็ขอเจริญพรขอจบ